มันมีอีกคำหนึ่งที่เป็นคำน่าสนใจมากมันมี3วิกฤตใช่ปะวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตรัฐธรรมนูญแล้วก็วิกฤตสังคมวิกฤตสังคมเนี่ยตามที่คุณภูมิธรรมพูดเนี่ยว่าด้วยความขัดแย้ง
อืม
แล้วก็จะใช้วิธีเนี่ยเพื่อจะลดความขัดแย้งซึ่งเอามาเป็นอีกหนึ่งข้ออ้าง
อืม
สร้างความชอบธรรมให้กับสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น
อืม
แล้วสามารถจะทำได้คำถามคือถ้าไปร่วมกับพรรคลุงเอาก้าวไกลที่เป็นพรรคอันดับหนึ่งออกที่เซ็น MOU ร่วมกันอันนี้เหรอคือการเข้าไปแก้วิกฤตความขัดแย้งกูอาร์คเรียลจริงๆนะ
Seriously?
และการที่จะเข้าไปเพื่อหาความชอบธรรมได้ว่าประเทศบอบช้ำมานานแล้วเราต้องก้าวข้ามความขัดแย้งซึ่งมันเป็นข้ออ้างเดียวแหละที่สามารถจะพูดได้อะถ้าจะไปจับมือกับไอ้พวกพรรคเผด็จการอะ
อืม อืม
แต่ว่าประชาชนเขาจะดูไม่ทันเชียวเหรอว่าจริงเหรอมึงกำลังไม่ได้จะ create ความขัดแย้งใหม่ขึ้นมาจริงๆเหรอเนี่ย
อืม
การไปจับมือกับลุงทิ้งพรรคอันดับหนึ่งเซ็น MOU ด้วยกันไปเป็นฝ่ายค้านอันเนี้ยไม่ได้กำลังจะ create ความขัดแย้งขึ้นมาแล้วไปแก้ความขัดแย้งได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างแน่นอนแล้วเราจะแบบจริงด้วยว่ะแม่งความขัดแย้งต้องหายไปแน่ๆ
อืม
มันจะเชื่อกัน
เพราะว่าก็ต้องย้อนกลับไปครับไอ้คำว่าก้าวข้ามความขัดแย้งเนี่ยก็มาจากพลังประชารัฐตอนช่วงเลือกตั้งด้วยนะแต่ตราบใดที่สังคมยังไม่ได้ความยุติธรรมความขัดแย้งนั้นไม่มีทางก้าวข้ามได้ครับ
ใช่
ไอ้ตอนเหตุการณ์ที่มีการเยียวยาพี่น้องที่เสียชีวิตกลางเมืองเนี่ยจากเงินภาษีประชาชนเนี่ยอันนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการมอบความยุติธรรมให้กับประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นความขัดแย้งมันยังคงอยู่
แน่นอนครับ
มันไม่มีทางก้าวข้ามได้
ข้ออ้างเนี้ยตัดออกไปได้เลยครับ
เพราะประชาชนโดยรวมทั้งประเทศยังไม่ได้รับความยุติธรรมเลยแล้วถ้าให้ย้อนกลับไปที่มีบางท่านบอกว่าอยากให้พี่น้องชาวเสื้อแดงโดยเฉพาะพี่น้องชาวเสื้อแดงที่ต้องสูญเสียคนรักคนในครอบครัวจนบัดนี้เขาก็ยังไม่ได้ความยุติธรรมนะครับแล้วไอ้วันที่คุณชนช็อกมิ้นท์กันเนี่ย <laughs> มันไม่ได้ช่วยทำให้พวกเขาใจเย็นลงได้เลยนะครับ